ต่อจากเมื่อวานที่เราได้ปลูกต้นฟุตบอลไว้ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ก็คือต้นของมัน ที่ผลมันใหญ่เพราะว่าเราปักมาสเตอร์สปริงเกอร์ไว้นะ ราคาของมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ บ๊ายบาย ถ้าเกิดคนดูเยอะเราจะมารีวิวสวนให้ดู